สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสด ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นเพชรสิงห์ขอนสอสมานคาเมนพบกับทางด้านฟิล พดุงชัยมวยไทยพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ คู่นี้เป็นมวยมาเสริมแทนทั้งคู่นะครับ คู่ที่สองเป็นทางด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันพบกับทางด้าน บังไฟโก้สายหมุนสนุกเกอร์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ คู่ที่สามเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ พบกับทางด้านทะเลทอง โชติผลไม้สด หรือเจ้าทะเลทองสอธนาเพชรเดิมนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ คู่นี้เป็นการพบกันครั้งที่สามนะครับและคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งยกคีรีเทียนมวยไทย พบกับทางด้านเด่นสิทธิ์นายกเทพตะพงศ์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นี่คือ คู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอด พี เค สองสี่ ลายพักยกระบบอัตโนมัติสิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ทำไมผมถึงแนะนำนะครับผมเข้าไปสัมผัสมาแล้ว ผมเข้าไปดูข้อมูล เข้าไปดูรายละเอียด เข้าไปดูราคาเรทต่างๆมันดีนะครับนำมาเป็นเครื่องตัดสินใจ ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย ผมก็เลยไม่มีว่าเป็นสิ่งดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปศึกษา หาความรู้กันนะครับ ที่ตรงนี้นะครับช่องรายการช่องเจ็ดสีช่องสามอมน้อย เปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน รายการศึกมวยวันรายการยอดฮิตณเวลานี้เปิดมาก่อนวันชกเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็ทุกวันมีที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้ เรทไหลต่อเรทไหลลงไปทางไหนเราก็จะรู้เราก็เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ และก็ที่สำคัญฟรีอยากเข้าไปดูตรงไหนไปดูได้เลย ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาท เปิดให้เราได้ตัวบางทุนนะครับใช้สิ่งที่ที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัว ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังยังใช้ได้เสมอไปนะครับเมื่อวานนี้มวยสี่คู่เสมอไปสองคู่ กินสองข้างแต่กรรมการก็ชูเสมอไป โอกาสแบบนี้หายากอยู่นะครับ เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบ ครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ต่อไปมาดูไม่รักไม่ชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นเพชรสิงห์ขอน สอสมานกาเมนตัวนี้หมัดหนักแรง รุ่นน้ำน็อกได้ส่วนผิวก็ใกล้เคียงกันหนักแรงเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงเรื่องกระดูกหนักแรง ฟิวดูจะได้เปรียบ แต่ว่าถ้าดูถึง ความห้าวหาญช่วงหลังฟอร์มดี วันนี้เพชรสิงขอนไม่ได้เป็นรอง ลงทุนน้อยได้เยอะครับลงลงลงทุนรองไปที่เพชรสิงขอนสอสมานกาเมน มาดูคู่ที่สองครับมนต์พระรามสิทธิ์เพชรฉลูกัน ตัวนี้ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมร่างกายดีหนักแรง ส่วนบังเฟโก้ซ้อมอยู่ที่ยโสธรกับท่าน พอก๊อฟนะครับสายมนสนุกเกอร์ ตัวนี้ก็ประเภทฝีมือดีประเภทสู้จริงร้ายมากวันนี้ได้เปรียบรูปร่างสำหรับบังไฟโก้ เรทเปิดไม้มนต์พระรามเป็นต่อสิบเก้าโอ้โหไม่ได้ครับ มนต์พระรามจะชนะคือรอเบียดท้ายๆ ต้นๆเนี่ยมีสิทธิ์โดนเตะเป็นลูกชิ้นในใบ ลงทุนรองครับบังไฟโก้ไซมอนสนุกเกอร์ วันนี้ เป็นมวยที่น่ารอง คู่ที่สามครับเหนือสิงห์ศรีกำนันนิรันดร์นะครับ ซ้อมอยู่ที่บ้านกลางนา คำเขื่อนแก้วยโสธรตัวนี้สูงใหญ่ หนักแรงชกกันมาสองครั้งครั้งแรกเหนือสิงห์ชนะครั้งที่สองเสมอกัน ส่วนทะเลทองในแต่ก่อนก็เป็นเป้เจ็ดสีเข้าในแข็งแกร่ง วันนี้เหนือสิงห์ขึ้นมาได้ใหญ่ได้ยาวเรทมาเป็นต่อสิบเอ็ดแปดโอ้ น่าลงทุนรองครับ เวลารัดเวลาล็อก ทะเลทองดีก็ค่อนข้างเยอะ ลองไปที่ทะเลทองแล้วออกตัวบางตัวเอา เป็นที่เด็ดตัวที่สองครับ ผมชอบไปที่ทะเลทองสอธนาเพชรนะครับมาดูเองรายการวันนี้ ยกคิริเทียนมวยไทย หนักแรงแข็งแกร่ง เสือกระเด่นเด่นก็ประเภทเดียวกัน คู่นี้ไม่ห่างนะครับเข้าและหมึกทัวบางทุนผมชอบไปที่เด่นศิษย์นายกทิพย์ตะพงศ์นะครับ สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกรองไปที่เพชรสิงขอน คู่ที่สองรองไปที่บังไฟโก้ คู่ที่สามรองไปที่ทะเลทองและปิดท้ายรายการด้วยเด่นศิษย์นายกทวีปตะพงศ์ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับที่มีผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ